อบอุ่น จีน่าและคุณตาปลื้มใจสุดๆ หลังเห็นภาพเจด้าเข้าพิธีรับปริญญาจาก UCLA เจด้าเข้าพิธีรับปริญญาจาก UCLA อย่างเป็นทางการ ภาพจีน่าและคุณตา ดีใจและภูมิใจเป็นที่สุด หลังจากเมื่อปีที่แล้ว เจด้าจิดาริน ณ ลำเลียง ลูกสาวคนเก่งของจีน่าจิดาภา ณ ลำเลียง กับอดีตสามีเจ เจตรินเรียนจบปริญญาตรีเป็นที่เรียบร้อย จาก University of California Los Angeles เรียกว่าทั้งสวยทั้งเรียนเก่งมากจะเห็นว่าเจด้ามีผลงานทางด้านถ่ายแบบ และเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์สินค้าอีกด้วย เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นจริงๆ ล่าสุดเป็น1ปีที่สมกับการรอคอย เจด้าได้โพสต์ภาพของตนเองกับพิธีรับปริญญาบัตรภายในหอประชุมของมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ โดยมีคุณแม่จีน่า คุณตา และครอบครัว ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น โดยเจด้าได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า Black for a minute จากภาพจะเห็นว่าคุณแม่จีน่าและคุณตายิ้มปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด ที่ได้เห็นลูกสาวหลานสาวประสบความสำเร็จ ซึ่งจีน่าได้เขียน one year late but worth the wait เป็น1ปีที่คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ แสดงความยินดีกับเจด้าด้วยนะจ๊ะ สวยและเก่งจริงๆ ขอขอบคุณภาพ เจเจด้าจีน่า forever ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ